สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวิน อีกเช่นเคยในเรื่องเล่าจากสนามรบ เราก็มาพบกันเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ จะเล่าเรื่องราววีรกรรมของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพรานหนุ่มฤทธิไกร เล่ามาแล้วสี่ร้อยกว่าคลิป แต่ไม่เคยเล่าเรื่องราวภายในกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพรานหนุ่มฤทธิไกรต้นสังกัดของลุงนนท์ให้พี่น้องได้ฟังกัน ส่วนมากเล่าเป็นภาพ รวมๆขนาดใหญ่ให้ได้ฟังกัน แต่ไม่ได้เจาะลึกเรื่องราวภายในกองร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเล่าเรื่องราวเหตุการณ์วีรกรรมของกำลังพลทหารพรานจู่โจมเก้าหกห้าพรานหนุ่มฤทธิไกร ให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ ตามที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังว่า ในช่วงต้นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับก็เดินทางเข้ามา สมัครเป็นทหารพรานแล้วก็ได้รับการฝึกที่ส่วนการฝึกและศึกษา ฝึกอยู่ สามสิบวันพี่น้องเท่าที่จำได้นะครับจากนั้นก็ได้รับคำสั่งให้ไปที่ส่วนกำลังรบได้รับการบรรจุเป็นกำลังพลของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าแปด นำเรียกขานว่าอินซีเหินนะครับ ก็ใช้ชีวิตล้มลุกคลุกคลานบุกบั่นประจันบาน ร่วมกับกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าห้าแปดอินซีเหินเนี่ยประมาณสองปีพี่น้อง พอช่วงต้นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ได้รับคำสั่งให้ย้ายมาประจำการอยู่ที่กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพรานหนุ่มฤทธิไกรนะครับ การเดินทางเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันต้องต้อนรับน้องใหม่นะครับม้วนหน้าตีลังกานะครับเดินเป็ด นะครับกิ่งซ้ายกิ่งขวา ลำบากมากพี่น้อง แต่มันเป็นเรื่องปกติทางทหารนะครับจะย้ายไปที่ไหนก็แล้วแต่ จะต้องมีการต้อนรับน้องใหม่เสมอ นะครับเข้าไปครั้งแรกก็ได้รับการบรรจุเป็นกำลังพลของ ชุดปฏิบัติการจู่โจมที่สี่ นะครับ ซึ่งจำได้ว่าในขณะนั้นจะมีอาสาสมัครทหารพรานสมศรีวงศ์อนุ เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ แล้วก็มีอาสาสมัครทหารพรานเสถียรวารีใส เป็นรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการนะครับซึ่งพี่ศรีเนี่ย หรือว่าอาสาสมัครทหารพรานสมศรีวงศ์อนุเนี่ยเขามีวีรกรรมการสู้รบที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับในช่วงก่อนที่จะเดินทางเข้ามาเป็น อาสาสมัครทหารพรานเนี่ย พี่ศรีเนี่ยเขาเคยเข้าไปร่วมรบ ในสมรภูมิลาวไปรบลุกบุกบั่นไปประจันบานกับทหารเวียดนาม ในสงครามลาว ร่วมกับ ทหารเสือพาน สามสามสาม นะครับก็ไปรบอยู่ข้างในแล้ว เขาก็รอดตายกลับมารอดชีวิตกลับมาพอกลับมาปุ๊บ ในช่วงนั้นประเทศไทยของเราพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับก็ลุกลานเข้ามาเข้าไปยึดพื้นที่ป่าเขา โดยเฉพาะในพื้นที่เขาค้ออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ อาสาสมัครทหารพรานสมศรีวงศ์อนุหรือว่าพี่ศรีของผมเนี่ยนะครับก็สมัครเข้าไปแต่ไปช่วงแรกๆ เขาไม่ได้เข้าไปเป็น อาสาสมัครทหารพราน พี่ศรีหรือว่าอาสาสมัครทหารพรานสมศรีวงศ์อนุเนี่ยเขาเดินทางไปเป็น นักรบหน่วยกระทิงแดงหรือว่าอาสาสมัครทหารพรานพิเศษ คำว่าพิเศษเนี่ยคือยังไม่ได้บรรจุเป็นทหารพรานนะครับก็ไปร่วมรบในพื้นที่เขาค้อแถวหนองแม่นาแถวบ้านแยง แถวเขาปู่เขาย่า นะครับแถวนั้นเขาตะเคียนโง่ แล้วก็บ้านแคมสนบ้านทุ่งสะเดาะพง แถวบ้านเราลือแถวยอดดอยเขาค้อแถวนั้นนะครับก็รบในช่วงปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ถือว่า รบหนักมากนะครับ แต่ พี่ศรีของเราเนี่ยเขาก็รอดชีวิตกลับมา ในช่วงนั้นยังไม่มีกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าพรานหนุ่มฤทธิไก่นะครับตอนนั้นค่ายปักธงชัยเขามี กำลังพลเพียง ยี่สิบหกกองร้อยเท่านั้น หลังจากลงมาที่ ลงมาจากเขาค้อนะครับเขาก็มาเปิด กองร้อยทหารพรานขึ้นมาใหม่อีกหกกองร้อย รวมทั้งหมดก็มีกำลังพลสามสิบสองกองร้อย อาสาสมัครทหารพรานสมศรีวงศ์อนุเนี่ยนะครับท่านก็ได้เดินทางมา บรรจุในกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหกห้าในช่วง ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า นะครับ พอเข้ามาปุ๊บก็ ด้วยว่ามีประสบการณ์ทางการรบ ก็ได้บรรจุเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการนะครับช่วงนั้น ผู้บังคับกองร้อยก็จะเป็นจ่าสิบเอกดำริจรดล นะครับปัจจุบันก็เกษียณอายุราชการไปแล้วในชั้นยศของ พันเอกดำริจรดล นะครับ ในช่วงที่ผมเดินทางเข้าไปนะครับก็ต้องเรียนรู้ นิสัยใจคอของพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องร่วมรบนะครับต้องศึกษาเพราะว่า ทุกคนที่เข้าไปเนี่ยมันเสือสิงห์กระทิงแรดพี่น้องบางคนเป็นโจรปล้นฆ่ามาก่อนบางคน เขาเรียกเป็นมือปืน อยู่ตามซุ้มตามซอกตามคอกต่างๆนะครับก็ไปรวมกันอยู่ในกองร้อยเพราะฉะนั้นในกองร้อยเนี่ยจะมีคนเก่งมีคนกล้าค่อนข้างเยอะนะครับคือพูดง่ายๆไม่กลัวไม่เกรงกัน นะครับ ผมก็ไม่กลัวคุณคุณก็ไม่กลัวผม คือลักษณะ ในกองร้อยมันจะเป็นแบบนั้นนะครับพอเข้าไปก็ไปพบว่าเอ๊ะพี่สีเขาก็เป็นคนรูปร่างไม่โตพี่น้องแต่จิตใจเนี่ย เด็ดขาดใจถึง นะครับ สุดท้ายทีแรกๆเขาก็ คือเหมือนเห็นเราเข้าไปน้องใหม่ก็เหมือนว่าเขาจะข่มข่มค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่พี่โตอาสาสมัครทหารพรานเสถียรวลีใสเนี่ยเขาเป็นคนดีเป็นคนอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นคนที่มี อัธยาศัยดีมากนะครับ เข้าเมืองเขาก็จะซื้อพวกขนมพวกสิ่งของเข้ามาฝากผมเสมอ นะครับ เวลาเข้าป่านะครับไปหาเก็บผักเก็บหญ้านะครับมาทำให้น้องๆได้กินนะครับ ส่วนพี่ศรีเขาก็มีจิตใจโอบอ้อมอารีนะครับแล้วก็ไปร่วมรบกันมาหลายสมรภูมิไม่ว่าจะเป็นในผืนป่าด้านอำเภอเสิงสางอำเภอคอนบุรี แล้วก็ ทางด้านตะเข็บชายแดนอำเภอตาพระยาอำเภออรัญญประเทศกิ่งอำเภอคลองหาดจังหวัดปราจีนบุรีในอดีตนะครับแล้วก็ไปลบลุกบุกบั่นประจันบาน กอดคอร่วมรบกันมา จนกระทั่ง นะครับในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าก็ขึ้นไปร่วมรบ บริเวณเนินสามร้อยด้วยกันแต่จำได้ว่าช่วงนั้น พี่ศรีหรือว่าหัวหน้าศรีเนี่ยเขา อยู่เอ่อ เขาเรียกหน่วยสนับสนุนด้านล่างอยู่กับบก.นะครับ ส่วนพวกเราชุดปฏิบัติการจู่โจมที่สี่เนี่ยขึ้นไปประจำการอยู่ที่หน้าแนวเนินสามร้อยฐานปฏิบัติการพลานกงเกวียน นะครับ กลับมาในช่วงนั้น นะครับก็ยังไม่ได้เป็นไรแต่ก็มีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องอของผมเหยียบกับระเบิด พิการทุพพลภาพไปสองนายก็คืออาสาสมัครทหารพรานสาครเกตสม และอาสาสมัครทหารพราน ตองหล่อจิต นะครับอันนี้เป็นมือขวาของหัวหน้าสีหัวหน้าชุดปฏิบัติการของผมเองนะครับ แต่พอช่วง ต้นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ก่อนที่จะขึ้นยึดเนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบกนะครับตอนนั้น ก็ มีเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ อาสาสมัครทหารพรานสมศรีวงศ์อนุหัวหน้าชุดปฏิบัติการของผมนะครับเท่าที่จำได้นะครับวันนั้นก็ได้รับคำสั่งจาก หน่วยเหนือบอกว่าให้ ชุดปฏิบัติการจู่โจมที่สี่เนี่ย นำกำลังพลออกไปลาดตระเวนทางด้าน ทิศตะวันออกของเนินสี่ศูนย์แปดนะครับ หลังจากรับทราบคำสั่งพี่น้อง นะครับเราก็เคลื่อนกำลังพลจำนวนสิบสองนายนะครับออกไปลาดตระเวนก็ เดินมุด ป่าหมู่แมกไม้น้อยใหญ่นะครับก็เดิน ในลักษณะของการลาดตระเวนเนี่ยพี่น้องก็เดินไป นะครับในช่วงแรกๆมันไม่มีอะไรพี่น้องแต่เราเดินไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยเราพบว่า มันมีไอ้เปลวไฟมันลุก ไหม้ป่า ใกล้ๆจุดที่เรากำลังลาดตระเวนอยู่ นะครับทีนี้ช่วงนั้นมันเป็น ประมาณสัก น่าจะเดือนกุมภาเดือนมีนาประมาณนี้ นะครับ อากาศมันก็ร้อนพวกต้นไม้ใบหญ้ามันก็แห้งพี่น้องนะครับไฟที่มันไหม้มันเผาไหม้อยู่เนี่ยมันก็ลามเลียแบบโอ้โหรวดเร็วมากพี่น้องปุ๊บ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  นะครับมันเหมือนเป็นการจงใจที่จะ ย่างสดพวกเราสถานการณ์ในวันนั้นมันเป็นอย่างนั้นนะครับแต่มันไม่มีเสียงปืนมันไม่มีเสียงระเบิดดังขึ้น นะครับเราก็เข้าใจว่ามันเป็นการเผาป่า ตามธรรมชาตินะครับก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับจากนั้นแล้วก็มุ่งหน้าลงไปทางใต้นะครับพอไปถึงทางใต้ปรากฏว่าไฟทางด้านทิศใต้เนี่ย มันก็ถูกจุดขึ้นมาอีกมันลุกไหม้ขึ้นมาอีก ทางด้านทิศใต้เนี่ยเป็นตะเข็บชายแดนไทย ที่จะลงไปที่ประเทศกัมพูชา ฟากฝั่งนั้นตอนนั้นเขาเป็นทหารของเวียดนามเข้ามายึดเรียบร้อยนะครับจะออกไปทางทิศตะวันออกก็ออกไม่ได้ เราพยายามจะพาไอ้เปลวเพลิงเปลวไฟเนี่ยออกจากวงล้อมของไอ้ไฟที่กำลังลุกไหม้ให้ได้ ในช่วงแรกๆนะครับทั้งเปลวควันทั้งเปลวไฟโอ้โหชุลมุนวุ่นวายไปหมดพี่น้องเสียงดังโวกเวกนะครับเสียงเรียกกันเฮ้ยบอกว่าออกมาทางด้านนี้ทางนี้ทางด้านนี้นะครับมันมีช่องทางที่จะออกไปทางด้านทิศใต้แต่ถ้าออกไปทางด้านทิศใต้เนี่ยออกไปแล้วเราจะไปเจอกับกองกำลังฐานเวียดนามหรือไม่ตอนนั้นเราไม่รู้เราคาดการณ์ว่า ไอ้เปลวไฟที่มันลุกไหม้ในขณะนั้นมันเป็นการจงใจเป็นการเผาจากฝีมือของทหารเวียดนาม นะครับเราก็พยายามดิ้นหาทางออกไปทางใต้ก็ไม่ได้ไปทางเหนือก็ไม่ได้เพราะไฟเนี่ยมันโอบล้อมมันมันไหม้เป็นลักษณะวงกลมนะครับวันนั้นเท่าที่จำได้ ครับ จากนั้น เราก็ไปตรวจพบว่ามันมีช่องทางพอที่จะวิ่ง ฝ่าเปลวเพลิงออกไปทางด้านทิศตะวันออกได้ นะครับเราก็พยายามเราก็บอกหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าสีเนี่ยออกมาทางนี้เลยครับตรงนี้มีช่องทางพอที่วิ่งฝ่าออกไปได้เพราะงั้น หัวหน้าสีด้วยความเป็นหัวหน้าเขาก็บอกว่าเอ้ยทางนั้นพวกเองออกไปก่อนออกไปก่อน ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงหัวหน้าหัวหน้าดูแลตัวเองได้บอกว่าอย่างนั้น เขาไม่ยอมวิ่งทิ้ง ผู้ใต้บังคับบัญชาเขาไม่ยอมออกไปก่อนพี่น้องทั้งที่ตัวเขาเอ่อเป็นคนที่ตัวเล็กจริงๆเขาจะต้องออกไปก่อน แต่เขาไม่ยอมออกเขาบอกว่าให้พวกเราวิ่งออกไปก่อนเดี๋ยวเขาจะตามหลังเขาจะดูแลจะคุ้มกันทางด้านหลังให้ หากเกิดทหารเวียดนามเขาโจมตี บอกว่าอย่างนั้นนะครับพวกเราก็พยายาม ฝ่าเปลวเพลิงออกไปนะครับคนสุดท้ายมันหลุดออกจากแนวของ กองเพลิงกองไฟไปได้นะครับแต่หัวหน้าสีเขาสำลักควันไฟอึกอึกอึกเขาก็ล้มลงนะครับเขาก็ล้มลงทีนี้พวกเราก็เฮ้ย ออกมาได้หมดพอเช็คมาสำรวจเอ้าหัวหน้าสียังอยู่ข้างในจากนั้นก็พยายามจะวิ่งเข้าไปแต่หัวหน้าสีเขาไม่ได้สลบ นะครับเขาพยายามที่จะลุกแล้วออกมาแต่ตอนนั้นหัวหน้าเขาสเปะสปะพอสมควรนะครับไหนจะสำลักควันไหนจะพื้นที่แถบนั้นพูดง่ายๆกับระเบิดมันก็เยอะนะครับจากนั้นเฮือกสุดท้ายบอกไม่ต้องห่วงไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา เขาก็บอกว่าอย่างนี้นะครับวันนั้นจำได้จากนั้นหัวหน้าสีหรือว่าอาสาสมัครทหารพรานสมศรีวงศ์อนุเนี่ยเขาก็ลุกพรวดขึ้นมา วิ่งออกมาเขาวิ่งสับคือวิ่งเร็วมากวิ่งสลับซ้ายสลับขวาโซเซออกมาปรากฏว่า ยังไม่พ้นแนวกองเพลิงพี่น้อง อาสาสมัครทหารพรานสมศรีวงศ์อนุหัวหน้าชุดปฏิบัติการจู่โจมที่สี่ผู้บังคับบัญชาของผมนี่ ได้เหยียบกับระเบิดตุ้มขึ้นมาพี่น้อง ร่างของพี่ศรีเนี่ยเซถลาล้มฟุบลง พี่ศรี ถูกกับระเบิดขาพิการพี่น้องจากนั้นพวกเราก็พยายามช่วยเหลือลากดึงร่างออกจาก กองเพลิงที่กำลังลุกไหม้ นะครับพอเอาออกมาได้ก็ช่วยกันปฐมพยาบาลหมอเหยินอาสาสมัครทหารพรานอำนวยผมหอมนะครับก็เยียวยาปฐมพยาบาลเบื้องต้นเอาเชือกนะครับเอาสายยางไอ้เนี่ยมารัดเอาผ้าไอ้เขาเรียกผ้า first aid หรือเปล่าพี่น้องผมก็จำไม่ได้ต้องขออภัยนะครับมามัดนะครับห่อหุ้มไว้รัดรัดรัดห้ามเลือดไว้ จากนั้นก็หามออกมาที่บก.พอมาถึงบก.เราจะต้องหาม คนป่วยพี่ศรีเนี่ยลงมาที่ฐานของทหารหลัก น่าจะเป็นพลสิบหก ค่ายบดินทร์เดชานะครับจำได้ก็ต้องมาส่งที่นั่นจากนั้น ทางทหารหลักแล้วก็ทหารพรานส่วนหนึ่งเนี่ยก็นำร่างของพี่ศรีไปส่งที่โรงพยาบาล ส่งไปที่โรงพยาบาลใดตอนนั้น ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบเพราะว่า พวกเรา ซึ่งอยู่ในแนวรบไม่มีโอกาสที่จะเดินทาง ไปส่งพี่ศรีที่โรงพยาบาลเขาจะมีหน่วยอื่นมีหน่วยสนับสนุนอีก นะครับ จากวันนั้นนะครับ ก็จนเกิดการสู้รบกัน ยึดเนิน สี่ศูนย์แปด นำมาซึ่งความสูญเสียกับพี่น้องทหารพรานแล้วก็ทหารประจำการ นะครับจากนั้นอีกหลายปีต่อมาผมก็มีโอกาสได้เจอ พี่ศรีอาสาสมัครทหารพรานสมศรีวงศ์อนุนะครับตอนนั้นก็เจอกันโอ้ยดีใจก็อบก่อนแล้วพี่ศรีไปยังไงมายังไงครับก็ได้ถามไถ่กันนะครับ แต่นะครับจากวันนั้นมาอีกประมาณสัก สิบปีต่อมานะครับผมก็ทราบ ข่าวจากพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องว่า อาสาสมัครทหารพรานสมศรีเขาได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านเลือดไทยซึ่งเป็นหมู่บ้านที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขาจัดไว้ให้ในพื้นที่ อ่าเขาเรียกอำเภอเลยอำเภอวารินไปพี่น้องจังหวัดอุบลราชธานีเขาเสียชีวิตที่นั่น นะครับปัจจุบันนี้เขาก็เสียชีวิตไปแล้ว แต่ภาพความทรงจำ ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกัน นะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเจ็ดจนถึงพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับพี่เขาเป็นคนดี เรื่องนี้ก็อยากเล่า เพื่อเป็นวีรกรรมให้กับ อาสาสมัครทหารพรานสมศรีวงศ์อนุ หัวหน้าชุดปฏิบัติการจู่โจมที่สี่ ผู้บังคับบัญชาของ ลุงนนท์เอง นะครับเรื่องนี้เคยเล่าแต่ไม่ได้เล่าเรื่องราว ความเป็นมาของพี่ศรีเขาวันนี้มีโอกาส ลุงนนท์ก็เลยนำเรื่องราวของพี่ศรีอาสาสมัครทหารพรานสมศรีวงศ์อนุ มาตีแผ่ให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วโลกได้รับรู้รับทราบร่วมกัน ก็ขอสดุดีวีรกรรมของ อาสาสมัครทหารพรานสมศรีวงศ์อนุ ไว้ณโอกาสนี้ คลิปนี้ก็ขอเล่าแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบ ฟังแล้ว หากถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงนนท์ด้วย เพื่อที่ลุงนนท์จะได้ทำคลิปดีๆ มาให้พี่น้องได้ชมได้ฟังกันอีก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ